สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้จะเป็นการสาธิตวิธีการเพิ่มยอดวิวใน TikTok ง่ายๆ ทำได้ผ่านเว็บ fastfollow นะคะ วิธีที่จะทำให้วิดีโอของเรานั้นโดดเด่น แล้วก็มีโอกาสขึ้นหน้าฟีดได้มากขึ้น คือการมียอดวิวที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ นอกจากเนื้อหาหรือคอนเทนต์ที่น่าสนใจของเราแล้ว การปั๊มยอดวิวเป็นตัวช่วยที่ดี และปลอดภัยในการเพิ่ม engagement ให้บัญชีของเราบน TikTok ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำตามขั้นตอนง่ายๆ เพื่อเพิ่มยอดวิวกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เรา search ที่ Google ว่า fastfollow ค่ะ ทีนี้เราก็คลิกเข้าไปที่ fastfollow.asia ตรงนี้เลยนะคะ ก็จะขึ้นหน้าเว็บมาให้เราแบบนี้นะคะ ต้องเข้าไปดูที่เมนูด้านบนตรงนี้ค่ะ จะมีให้เลือกหลายอย่างเลย วันนี้เราจะปั๊มวิวของ TikTok ใช่ไหมคะ กดที่ TikTok ตรงนี้ แล้วก็ซื้อวิวค่ะ จะมีแพ็กเกจให้เลือกมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้เรามาทดลองซื้อ 1,000 วิวกันค่ะ 40 บาทตรงนี้ กดตรงนี้ได้เลยค่ะ สั่งซื้อตอนนี้ ก็จะขึ้นหน้าให้เรากรอกรายละเอียดนะคะ ตรงนี้ที่เขียนว่าลิงก์ TikTok เนี่ย จริงๆต้องเป็นลิงก์วิดีโอที่เราต้องการจะให้เพิ่มวิวนะคะ เดี๋ยวเราไป Copy ลิงก์ TikTok มาใส่ดีกว่าค่ะ คัดลอกตรงนี้ได้เลย หรือว่าจะคัดลอกตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่สิ่งสำคัญเลยเนี่ยต้องเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะคะ บัญชีของเรา วางเลย แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์หรืออีเมลของเราเข้าไป หลังจากนั้นกดดำเนินการตรงนี้ค่ะ ทีนี้ก็จะขึ้นเป็น QR code มาให้เราจ่ายเงินนะคะ แล้วก็พอเราจ่ายเงินเสร็จแล้วเนี่ย เราค่อยแจ้งชำระเงินกดตรงนี้ แล้วก็เลือกไฟล์เป็นสลิปที่เราจะชำระเงินไปเมื่อกี้นะคะ โอเค พอออเดอร์กันเสร็จแล้วเนี่ยก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ให้เรานะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็รอออเดอร์เนี่ยดำเนินการ หรือว่าถ้าหากอยากติดตามออเดอร์หรือว่ามีอะไรสอบถามเนี่ยสามารถกดตรงนี้ได้เลยค่ะ Line มันจะขึ้น QR code ให้เราสแกน Line Official เข้าไปสอบถามกับแอดมินนะคะ หากถ้าเกิดว่าออเดอร์เข้าแล้วหรือว่ายอดวิวเข้าแล้วเดี๋ยวยังไงเราจะมาดูกันอีกทีนะคะ โอเค เดี๋ยวผ่านไปประมาณ 10 นาที เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ายอดที่เราซื้อไปเนี่ย 1,000 วิวจะเข้าหรือยัง เดี๋ยวลอง refresh ดูนะคะ โห เข้ามาแล้วค่ะ เมื่อกี้จาก 1 วิวเนี่ย ตอนนี้ยอดเข้ามาแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไงเนี่ย หากต้องการที่จะออเดอร์มากกว่านี้เนี่ย เข้าไปหน้าเว็บไซต์ของ fastfollow.asia ได้เลยนะคะ เข้าไปสั่งซื้อกันได้เลย ส่วนถ้าใครที่ยังมีข้อสงสัย หรืออยากจะติดตามออเดอร์ สแกน QR code ตรงนี้ แอดไลน์ไปสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะที่รับชม ขอบคุณค่ะ